สวัสดีค่ะนางสาวชวิศาเวชสุริยกุลนะคะนักข่าวเยาวชนพลังดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาจากนักข่าวพลังดีนะคะอยากจะทราบประวัติเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะ
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรือพระที่นั่งหนึ่งในสี่องค์ที่อยู่ในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ปัจจุบันเรือลำนี้มีความสำคัญก็คือเอ่อเป็นเรือที่อัญเชิญอัญเชิญ พระพุทธรูปและก็สิ่งสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จในครั้งนั้นเช่นถ้าเป็นขบวนพยุหยาตราชลมารคถวายผ้าพระกฐินก็จะอัญเชิญผ้าพระกฐินที่ที่มณฑปนะแล้วถ้าหากว่าเป็นพระราชพิธีเสด็จใดๆก็จะเป็นเชิญพระพุทธรูปฉะนั้นองค์นี้ก็ เป็นเรือสำคัญของขบวนพยุหยาตราชลมารคในปัจจุบัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีซึ่งเป็นที่เก็บเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชไว้นะคะตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังของเรา เราจะมาขอถามเกี่ยวกับเรืออนันตนาคราชค่ะว่ามีลักษณะเรือเป็นยังไง
เรือพระนั่งอนันตนาคราช เป็นนาคเจ็ดเสียนมีหมดเจ็ดเสียนเราจะไม่เรียกคำว่าหัวเรือลูกเราจะเรียกคำว่าเสียนก็คือส่วนหัวเนี่ยลูกเป็นเรือที่สำหรับอัญเชิญ ผ้าพระกฐินหรือเรือผ้าไตรณปัจจุบันนี้แต่ในสมัยก่อนแล้วลำนี้เป็นเรือที่สำหรับอัญเชิญพระพุทธรูปก็คือพระพุทธสิงห์เอง ลำนี้ ผู้ขับเพในการร้องตอนที่เราได้ยินเสียงพูดหรือกล้องมาตามริมของแม่น้ำท่านนั่งขับเพบนเรือพระนั่งอนันตนะอนันตนาคราช ลำนี้เราใช้อัตรามลงคนภายหมดห้าสิบสี่คนลูกสร้างขึ้นในรัชกาลที่หก อันนั้นเนี่ยมันแปลว่ามากมายไม่มีที่สิ้นสุด ก็ใครต้องไปดูก่อนไอ้ตัวเรือคำว่าอันนั้นเนี่ยคือจะมีรูป ตัวพญานาคเนี่ย รอบลำเรือเลยแต่มันคือนับไม่ถ้วนคือไม่มีสิ้นสุดเองจะมีหลายตัวอันนั้นกันเนี่ยแปลว่ามากมาย
และนี่นะคะคือความน่าสนใจของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนักข่าวเยาวชนพลังดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ